ครับ ตอนนี้เตรียมเก็บถ่านเอาขึ้นมา ล็อกหนึ่งแล้ว มาดูก้อนถ่าน นี่คือความแตกต่างของไม้ ฟืนท่อนใหญ่กับท่อนเล็ก นะท่อนเล็กก็จะเป็น อันนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเหลือจากเตาที่แล้ว ไม่ถึงกระสอบนะ ก็จะเป็น ไม้ท่อนจะเล็กๆอย่างนี้ถ่านก็จะประมาณนี้บวกกับท่อนใหญ่ที่จะเราแตกนะ แต่ อันนี้คือ ตรงนี้เป็น ถ่านเมื่อเตาที่แล้ว เอามาสมทบให้เต็มแต่ถ้าเป็นไม้ท่อนใหญ่ นะออกมาก็จะเป็น ก้อนใหญ่อย่างนี้เลย แต่เราจะไม่ใส่ก้อนใหญ่นะเราก็จะ ขยายให้ก้อนขนาดนี้ ไม้ท่อนใหญ่ก็จะแรงนะไม้ท่อนใหญ่นี่ก็จะเป็นมะขามสะเดา รอบนี้เนี่ย มะขามนี่ท่อนเล็กนี่ท่อนเล็กนะมะขามเปลือกยังอยู่เลย เนื้อถ่านจะก้อนใหญ่เป็นก้อนดี คือไม้ท่อนใหญ่มันแกร่ง ผิดกันนะนั่นเตา ใหญ่ๆจะเผาไม้ใหญ่ได้อันนี้ยังอยู่ในเตานะ เอาขึ้นมา ล็อกนึงละนี่นะ นี่ครับ เอาขึ้นมา เกือบครึ่งแล้ว ยังไม่ถึงครึ่งเพราะด้านล่างยังมีอีกหลายท่อนนะ อันนี้ส่วนหน้าเตา ครึ่งหนึ่งจะอยู่ ประมาณนี้ นะ เกือบครึ่งแล้วเอาขึ้นมาเกือบครึ่ง อันนี้ บ่งบอกถึง ถ่านที่เป็นไม้ท่อนใหญ่ ซึ่งเตาเล็กๆอ่ะไม่สามารถเผาท่อนใหญ่ได้ แต่ถ้าเป็นเตาใหญ่ เตาซิ่งเตาหลุมอย่างนี้แล้วก็เตาที่เขา ก่อช่องใหญ่ๆอ่ะ เตาอบนะ ใส่ไม้ท่อนใหญ่ได้คนส่วนใหญ่ ไม่ค่อยนิยมเผาถ่านท่อนใหญ่ แต่ประเทือง ชอบเผาถ่านท่อนใหญ่ เพราะว่า ลงท่อนหนึ่งมันก็ ไม่ต้องตัดซอยมากประเทืองใส่เต็มยาวเลยเมตร 20เนี่ยใส่ทั้งท่อนเลยบางที ต้นเท่า เสาหน้า10หน้า อะไรพวกนี้หน้า10อะไรพวกนี้นะ ถ้าใหญ่กว่านั้นก็ จะถอนบ้าง อย่างต้นมะขามนู่นอ่ะอันนั้นใหญ่เกิน ก็ต้องถอน ครับ บอกกันว่า ถ่านท่อนใหญ่ เตานี้ก็คือ ไม้แก่งล้วนๆนะสะเดา มะขามป้อม มะขามป้อม นู่นนะ มะขามป้อมนี่ต้องรอให้แห้ง เผาหมาดท่อนใหญ่อะเผาหมาดไม่ได้เลย ไม่เหมือนแต่ละไม้แต่ละอย่างไม่เหมือนกัน ไม้มะขามป้อมต้องรอให้แห้งท่อนใหญ่นะ ถึงจะเผาเป็นถ่าน ไม่งั้นเผาอยู่นั่นแหละ บางที2รอบยังไม่หมดเลย ท่อนใหญ่จริงนะต้องท่อนใหญ่จริงๆ เท่ากระติก20 ลิตรเนี่ยเท่ากับ ต้นถังเนี่ย แต่ถ้าไม้สะเดานี่พอหมาดนี่ เนื้อเขาแข็งนะเนี่ยอย่างเนี้ย แข็ง แต่ถ้าท่อนเท่านี้ เขาก็เผาเป็นถ่านได้ดีกว่า มันแตกต่างนะแล้วถ่านก็แก่งด้วย ไม้สะเดาเผาเป็นถ่านง่ายกว่าไม้มะขามป้อม ส่วนไม้มะขามถ้าแห้งท่อนใหญ่ก็โอเค ครับตอนนี้ก็มี3ไม้นี่แหละ มะขามสะเดามะขามป้อม อันนี้เตานี้เขาเหมาแล้วนะขาประจำเหมาอีก2เตาติดกันเลย เพราะอีกเตานี้ก็โรงเรียนก็จะปิดเขาก็จะหยุดใช้อีกเป็นเดือน2เดือน จากนี้ก็จะได้ถ้าเผาก็จะได้เอาไป ทางพี่สาวพี่สาวก็รออยู่ ทางนู้นก็จะเอาเป็นเตาเหมือนกัน ก็ไม่ได้ ไม้ตัวนี้ก็เหลือไม่เยอะแล้วเดี๋ยวมีเวลาว่างต้องไปตัด ไม้มะขาม เขาขายนะถ้าเราไปตัดเองคนเองต้นใหญ่ ใหญ่พอๆกับต้นนี้แหละเนี่ย3ต้น ก็คิด ตันละ300อ่ะ คิดให้เขาเราไปตัดขนเอง แล้วก็ ยังมีอีกหลายที่อยู่ที่จะไปเอาไม้เนาะ ไม้กระถินเดี๋ยวก็ต้องไปเอามันในไร่อีกโอเคคลิปนี้ตอบโจทย์ อาชีพเสริมเพิ่มรายได้อัปเดตเพื่อเพื่อนๆที่ทำเกี่ยวกับเตาเผาถ่านนะได้ พินิจพิเคราะห์แล้วก็เสนอแนะความคิดหากมีมุมที่แตกฉาน ที่ดีๆร่วมกันครับคลิปนี้ ไปกินข้าวก่อนและมาเก็บถ่าน กัน นะคนใช้ก็มีความสุขด้วยนะเราเอง ก็มีความสุขด้วยแต่ หาก ไม่มีไม้แก่งนะ เราสามารถเผาไม้หมาดคนใช้ก็จะได้ไม้ถ่านที่แหล่งด้วยโอเคครับ คลิปนี้ก็ ร่วมแจกแจงเพียงเท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ